กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำหวาด ชาแนล เด้อ มาพบมาเจอกับคำหวาดมื้อนี้คำหวาดมาถ่ายงานประจำปีเด้อ นี่มื้อสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ คนก็สิหลายเด้อมื้อสุดท้ายก็คำหวาดมาถ่ายบรรยากาศอันนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คำหวาดได้ทำคลิปต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องเราได้รับได้ชมเด้อ คำหวาดก็สิถ่ายเป็นบางช่วงบางตอนเด้อให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงเด้คำหวาดก็สิตัดออกเป็นบางช่วงบางตอน คนนี่ก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อสุดท้ายเนาะของกินของขายก็หลายเด้อพี่น้องคำหวาดมาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งถ้าภาพบ่นิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเพราะว่าคำหวาดย่างในงานถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งเด้
หน่อยบ่
อย่างติถ้าได้ยินเสียงคำหวาดเว้าค่อยก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อเพราะว่าเสียงดังแรงได้นี่พี่น้องเอ้ยมื้อสุดท้ายของขายก็หลายแหน่แล้วก็คนก็หลายแหน่เด้อพี่น้องเด้อมาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งเด้อนี่อันจักบาท
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าอยากเอาโลดแหล้วขนมชื่อหยังนี่ขนมอิหยังเขาเอิ้นหยัง
เขาเรียกขนมอะไรเหรอ ขนมถังแตก
ขนมถังแตก
เอาตัวนี้บ่
ชิ้นละสามสิบห้าเอาติเอาชิ้นหนึ่งเอาโลดลองเบิ่งบ่เคยกินจักเทื่อซื้อขนมถังแตกเด้อพี่น้องเด้อนี่ลองเบิ่งเพราะว่าคำหวานบ่เคยกินเด้อนี่สิลองเบิ่งคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องเราเคยกินคอมเมนต์กันเข้ามาว่า นี่บ่ ของกินก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเลย คนก็หลายเด้อนี่ งานมื้อสุดท้ายงานประจำปีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ถ่ายแนวกินแนวอยากให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่ง เอาหยังปลาหมึกบ่ ฮะ เอาหนวดมันได้สิเอาไปกิน เอา เครื่องจะก็เอาสลับกันก็ได้ อุ้ย ถอยดีกว่าเว้ยปลาหมึกไม้ละซาวบาท ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งเด้อ นี่เด้อทีมงานมานำกันนี่มาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นี่พี่น้องเอ้ยนี่ อะไรนะเขาอยู่บ่ฮะ พอสิได้กินอยู่บ่ตุ๊กตาเนี่ย เอาแม่ลองเสี่ยงมึงติ ลองมึงดู มีรางวัลทุกเบอร์ เสี่ยงดวงเนาะ เสี่ยงดวงเสี่ยงบุญวาสนานี่แหละเขาว่าเนาะ มีอยู่บ่เจ้เอ้ย เดี๋ยวมึงคักเดี๋ยวมึงแน่
แล้วเบิ่งแต่หลักสี่
ลองย่างไปทาง เดินไปเรื่อยๆก่อน กินขนมจีนบ่ คนก็หลายเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยบ่ สะดุโปงก็มีแล้วนี่ฮะ เอา ใส่บักเสือเดช ทีมงานมานำกัน เพิ่นมาทัก ตักเอาวะ เอาตักไข่แล้วก็เปิดออกมามันมีนัมเบอร์ของมันอยู่
อ๋อแม่นบ่
เออลองลองดู
หนึ่งลูก
เสี่ยงดวงเนาะ
เบอร์อยู่ไสเบอร์
มันก็จะมีเบอร์ของมันอยู่นี่ ได้หยังมีเบอร์สองเบอร์สาม
เบอร์สาม
มีทุกเบอร์ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด
อย่าบอกนะ
เพียงเบอร์แปด ตักไข่เด้อนี่พี่น้องเด้อเสี่ยงดวงนี่ อ่าได้สามอย่าง เทศสูบนี่ตามเบอร์มันมีแต่มันมีแต่เพียงนะเพียงเด็กแปด ยิงตุ๊กตาเอ้พี่น้องเห็นบ่ คำหวาดก็สิถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งเด้อเดี๋ยวสิย่างหลบเพลงก่อนเพราะว่าเพลง เพิ่นมีลิขสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อ สัตว์ลูกโป่งลองเบิ่ง ร้านขนมจีนก็มีเด้อนี่เห็นบ่ หมูจุ่ม กินร้านไหน คำหวาดย่างไปก็สิเริ่มสิสุดซอยแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่คนก็หลายแน่ ยิงอะลาวยิงลาว ฮะ ร้านไหน ยิงลาวๆเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ายิงขาดหมดเป็นรูปแล้วก็จั่งสิไล่ได้พี่น้องเอ้ย กินก่อนเถอะ คำหวาดก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไล่บ่ บ่ไล่บ่
เด็กยืนปลาตรงไหนก็ได้ เออให้ตัวนี้นะ
ลองขี่เบิ่งติ ก็ต้องขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี กันเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชม กดติดตามช่องคำหวาดแล้วก็เบิ่งคลิปคำหวาดตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้คำหวาด ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเราได้รับได้ชมเด้อ ต้องขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี กันเบิดสู่ผู้สู่คน คำหวาดก็บ่มีหยังสิตอบแทนบุญคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิป ถ้าคลิปนี้คำหวาดทำผิดพลาดต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อคำหวาดก็สิจบคลิปไปแล้วสิกราบคำว่า สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ